สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า แน่เฮียพูดแบบนี้เย็นนี้ไอ้พวยจะไลฟ์สดนอนเอาหนังสือกฎหมายหล่อ101หนุนหัวโชว์ FC แน่ๆ
ย้ำ กูชื่อเฮียเดนินนาคาฮอนกฮูก ชื่อยังอ่านผิดไม่ใช่หอหีบกูไม่ได้เฮียคนเฮียคือคนพูดครับ กูไม่ใช่จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองกูไม่เฮียหรอกและกูไม่เคยหลอกเงิน FC ฟ้องกูดิกูพูดถึงคดีไหนกูยังไม่รู้เลยคดีมึงเลขอะไร จำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองมีทั่วแผ่นดิน อยากเก่งอ่านหนังสือให้จบ10 หน้าหรือยัง เก่งกลางเรียนกฎหมาย กูไม่ชอบดูถูกคนกูจะบอกให้ทุยไอ้ยามไอ้คนขายไก่ย่างทุยไอ้คนกรีดยางทุย ไอ้แมงดากับตัน กูไม่ชอบดูถูกคน บอกแล้วอย่าแย่ลิงหลับ กรรมุนาวัตต่อยเลอกาวสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ผมเยเดนินนาคาเซียนซือห่วงจุ้ยจักรพรรดิพญานาราชนิลนาคหัวหน้ากลุ่มปัตตภีทีมขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไปมึงไม่รู้หรอกกลุ่มปัตตภีทีมคืออะไรอ่ะ มึงรู้จักแต่เฮียเดนินนาคานั่นแหละ ไอ้พวย
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เฮียพูดจี้จุดมันเลยว่ะ ว้าว ลงเรียนมาเป็นปียังหล่อ101เองหรอ รับรองจำเลยทั้งสองอกแตกตายแน่ๆคราวนี้ เฮียสู้ๆตู่ชอบเฮียตอนสั่นกระดิ่งอยากกินไอติมตลอด ทุยทุยเต็มหน้าไอ้พวยเลย ตอนที่เฮียพูด มันต้องหลบหน้าจอ มันลงเรียนมันไปสอบกับเขาบ้างหรือยังเฮะ คงจะจบหรอกนะอ่านสองบรรทัดนอนหลับ ป่านนี้ไอ้จำเลยกัดฟันจนกรามหักแน่ๆ ใครเห็นด้วยกดหัวใจ3ดวงเฮียบอก กดหัวใจให้10ดวงเลยเฮีย จำเลยมีความสามารถพิเศษผลักมิตรผู้ใกล้ชิดพร้อมสนับสนุนมาเป็นศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามพร้อมทำลายตลอดเวลา ชอบชอบสาแก่ใจเรายิ่งนักเฮียเดชมมึงนะผวย ผวยแกอกแตกตายหรือยังซิม2ซิม3ซิม4ซิม5ระเบิดลงนางเถิกตัวระบมละมั้งเนี่ย เฮียเดสู้ๆรอ101อีฉันก็ได้เรียนมานะคะแต่คืนอาจารย์หมดแล้วค่ะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า เมื่อยกตนเป็นผู้มีบุญบารมีตั้งศาลพระพรหมเองได้เอากางเกงในเช็ดศาลพระพรหมก็ได้ สับพญานาคก็ได้ทำไมจะกำหนดสีพญานาคตามใจชอบไม่ได้ล่ะ ทั้งที่ดั้งเดิมตอนคิดสร้างดวงธรรมบอกไว้หมดแล้วปาริจิตเป็นนาคตระกูลไหนสีอะไร นี่นึกอยากจะฟอกขาวให้เหมือนตัวเองจะพ้นมลทินก็เลยจะให้ปาริจิตทาสีขาวมุก แต่ปาริจิตเป็นนาคสีดำนะคะ ดำประกายทองแบบนี้ทุกอย่างมันถึงวิบัติผิดเพี้ยนไปหมดตั้งแต่สับนาคเป็นท่อนๆ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า นาคตนนี้ใช้นาคจำลองปริจิตหรือเปล่าคะป้า ป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าตัวนี้อยู่วัดดานค่ะไม่แน่ใจว่าองค์จำลองของจิตไหมแต่เดิมตอนกำลังปั้นเขาวางแผนจะลงสีแบบนี้ หนูนึกว่าเป็นตัวที่ป่วยให้ช่างมาปั้นที่ดงดอกงิ้วค่ะ ป้าบูหลันได้ตอบกลับว่าที่ดงดอกเขาทำสีขาวมุก พวกนี้ทำตามใจตัวเองแต่จะให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นสีขาวมุกนี้หายนะเลยนะเพราะพญานาคตามตระกูลสีขาวมุกนี้เทียบเท่าพญานาคอนันตนาคราชซึ่งมียศศักดิ์ที่สูงกว่าเพราะพญานาคจะถูกแบ่งยศศักดิ์ตามชาติกำเนิดตามสีของพญานาคในแต่ละองค์และพญานาคที่ดูแลในแถบจากจังหวัดอุดรไปถึงดงดอกนะ คือพญานาคปู่ศรีสุโธนาคราช แล้วปาริจิตจะย้ายไปอยู่ในเขตปกครองปู่ศรีสุโธแล้วจะมามียศศักดิ์สีกายที่เหนือกว่ามันสมควรไหม ป้าบุหลันได้ตอบกลับว่าพวกนี้เขาเอากางเกงในเช็ดศาลพระภูมิก็ทำมาแล้วค่ะ ไม่สนอะไรหรอกค่ะคิดว่าตนมีบารมีจะเอาตามใจตามใจชอบเท่านั้น น่าจะเรียนตระกูลฉัพพยาปุตตะมากกว่าค่ะ ตระกูลสีรุ้งเพราะนักตระกูลวิรูปักษ์ ที่เป็นตระกูลของท่านพญาอนันตนาคราชจะมีจุดเด่นก็คือกายสีทองกำเนิดแบบโอปาติกะ และทุกองค์ที่เกิดจะมีจารึกตั้งแต่เกิดค่ะดังนั้นจะเลียนแบบแอบอ้างตระกูลนี้ เฮาจะกินหัวเอาค่ะปล1ถ้าสังเกตตามร้านขายของขลังรูปปั้นพญานาคจะมีสี่สีก็คือสีทองวิรูปักษ์สีเขียว เอราปถะ ขาว ฉัพพยาปุตตะและดำกันหาโคตมะนะคะปล2แต่ก็ไม่ถูกต้องคนจะเลือกสีตามใจไม่ได้เพราะตอนเล่นใหญ่เล่นโต เชิญฤาษีกับพระจารย์มาเม้ามอยกับดวงธรรมตอนนั้นประกาศชัดเจนแล้วว่ากายสีดำเป็นนาคจากตระกูลกันหาโคตมะ จู่ๆจะวาบข้ามตระกูลแบบนี้ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ตรงไหน องค์นี้พระอาจารย์บอกว่าคือยศสุวรรณาคาเป็นนาคตระกูลเอราปถะ ที่มีกายสีเขียวค่ะส่วนจิตตอนฤาษีนิมิตบอกว่าเป็นนาคกายสีดำซึ่งมาจากตระกูลกันหาโคตมะซึ่งเป็นอีกตระกูลค่ะ ทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องความวิบัติอสูรกายก็จะเข้าตัวเองกรรมใหญ่มาแล้วพวยเถิก เหมือนนาคตัวนี้จะยิ้มขำๆไหมนะดูไม่ดุดัน จะเป็นงูดินสีก็เปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนตระกูลนาค ถึงเชื่อว่าแรงจูงใจมาจากไสยศาสตร์และก็ความเชื่อมันต้องคิดว่ามันมีวิชามีบารมีมากมันถึงตั้งเองถอนเองหั่นเองได้หมดและมันคิดว่ามันมีวันนี้เพราะอิทธิฤทธิ์ที่มันทำพิธี เสร็จแล้วหรือคะป้าบูหลันได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่าเป็นภาพจากคลิปเก่าที่สร้างปาริจิตค่ะหลานพวยทำคลิปเอาตัวอย่างสีที่จะลงปาริจิตให้ดูตามดวงธรรมว่าเป็นนาคสีดำ นาคองค์นี้หรือเปล่าคะป้าที่เธอจะทำขึ้นเพื่อที่จะได้ขอทานเรียกเงินผู้ใหญ่ใจดี